ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมพบกันอีกแล้วกะ อยู่ใสกับคนจะรู้ดีนะครับเนาะหม่องเก่าหม่องเดิมครับผมบ่ได้มาเรียนน้ำอาจารย์เนี่ยเฮาอ่ะมื้อนี้อาจารย์พ่อจิมสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
มื้อนี้ไปทางไหนครับมื้อเนี่ย
มื้อนี้อยู่บ้านยังมือเล็กไข่บ่สบาย
เต้
เออเป็นหวัด
หยุดงานตะโดนไป
เออหยุดงานได้เป็นอาทิตย์แล้ว บ่ไปตัดอ้อยน้ำเพิ่นเป็นอาทิตย์แล้วทั้งมันแดดร้อน
อืม
ทั้งเจ้าของก็ปวดแขนแขนเข็น
เออ
เลยบ่ไปมันนี่ก็พอดีมาทมกับเปลี่ยนอากาศก็พอดีมาเป็นหวัดเป็นไข้เลยพักเลย
อืม
ยาวเลย
นี่ครับอ่ะกงมาให้ใส่เอามายกมัน
นกก็บ่ได้ไปต่อดอก
ก็ได้กงมาให้คุณพ่อแล้วครับเพราะว่านกเอาไม้อ่าเอานกไม้มาไว้นี่หลายแล้วบัดนี้มันตุ่มบ่พอใส่
ไม่ มันบ่ พอกัน
ไปเขาห่มนะพุ่น นางหม่องเก้าพุ่น
ผมบ่พอกัน
เขาห่มนะ ช้ำไปใส่นะครับนกตอนเนี่ยพะ
อยู่ในกรงไงปะ
จักตัวเหลียไว้ตอนเนี่ยตอนที่เขาต่อมาได้เนี่ย
ที่เขาต่อมาได้ก็ยังดูสามตัว ยังอยู่สามเบิ่งบ่
มันนั่นแยกแล้วเตี่ย
มันก็แยกแยกตัวนี้ แล้วยังอยู่สามสี่
โอ้ ใส่กรงรวมไว้
เออ
กินยาไปบัดเนี่ย
กินเบิดแล้ว
อืม กินยาไปแล้ว
เออกินเงียบเบิดแล้ว สิชมมัน
อืม เอาไว้หันละมันอีดิ้นคันว่านั่นน่ะบ่ชมก็ได้ดอก
เออ
ที่เด็ดเดียยังจากตัวบัดเนี่ย
ที่เด็ดเฮากะ
ไปใส่แน่แล้วนกเดียวเนี่ยบ่ได้เข้ามา
ที่เด็ดเฮาที่ว่าเฮาคัดคัดไว้กะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าตัว
มีหาตัวอยู่
มีห้าตัวที่ว่า เจ็ดที่ว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ขันทุกตัวไปป่ะเนี่ย
ขันทุกตัว
ขันครบทุกตัวแล้ว
เออ แต่ว่าบักสามกุกนี่สิขันดูก็โมอยู่
อืม โอ้
บักสามกุกนี่ขึ้นดูก็โมแต่ว่าซุ้มโมกุกเดียวนั่น กุกเดียวนี่สิขึ้นแน่แต่ว่าบ่บ่ทันได้ชัดเจน
อืม
ขันเก่าๆบ่ทันได้ออกปล่อยเสียง แต่ว่าบักสามกุกนี่ถือว่าปล่อยเสียงหลายเติบ
อืม
เจ้านี่ก็ขันอยู่
เต็มปะคิดว่าบัดเนี่ย
เต็ม
ฟังคักแล้ว
แม่นเต็มเต็ม
อืม
รู้สึกว่าเชียงแน่จะง่อยแล้วละ
โอ้
เชียงแน่จะง่อยแล้ว เพราะว่า เอาหอยไว้ใกล้ผู้คนมันย่างไปย่างมาแล้วบางทีคนคุยกันแจกคือๆที่เราว่าขันเนี่ย
อ๋อ ครับ
เนาะแสดงว่ามันก็สิเชียงตัว มันค่อยขันเนาะ แล้วก็โอเคแล้วค่อยผ่าน
อืม
แต่ว่าซุ้มหมูนั่นก็มีคุกเดียว
ครับ นี่ครับก็เอากรงมาให้คุณพ่อ มื้อนี้แต่ว่าหังบ่มีแนวไอ้ห้อง
นี่แนวห้องก็จะเงียบไม่ก็ได้ดอก
มีแนวเงียบใส่บ่เนี่ย
ฮะ
มีแนวเงียบบ่
แนวเงียบกัน
แต่สิเฮ็ดจังได
แนวเงียบนี่บ่คิดง่ายดอกมันผ่าเสียดมีอยู่
โอ้
แต่ว่าขอบไม้เฮาก็เราไม้เอาขอบมัน
เด้
ขอบมันฉันเฮาก็เอาลวดเอา
ขอบลวด โอ้บ่บ่ลวดก็ไม่เอ้า
ลวดก็มีอยู่ ลวดลวดมีอยู่ลวดนี่
ครับผม
อืมพอได้อยู่ดอกลวดนี่
มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำคุณพ่อครับผม
ให้มันได้ที่เด็ดอีกก่อนก็เอาใส่
นกก็กำลัง
เพราะว่า
หลายครับเพราะว่าได้มานี่ผมเอามาไว้นำคุณพ่อเบิดทุกตัวเลย
อืม เพราะว่าที่เด็ดนี่เขาดีที่เด็ดนี่เขาจะแยกออกกันต่างหาก
นกที่ต่อไว้ อืม
เพราะงัวกินหญ้าเอาไว้ในกรงรวม
อืม
เพราะงัวมันกินหญ้าได้มือหนึ่งสองมือสามมือไปแล้ววันนี้โหจะว่ากินหญ้าคักแล้วเขาก็ทยอยออกใส่กรงเดียว
ครับ อืม
เพราะว่าใส่กรงรวมมันสิมุนมันบินต่ำกันหลายโจมันสิมุน
ฮะ ครับ
เนาะแต่ประดันกัดเอามาใส่กรง เดียวกับหางกับน้องๆมันไก่ว่ามันบ่มันไก่เนาะมันเป็นนก
อืมครับ
ดิ้นเนาะ
<laughs> อืมครับนก ของคุณพ่อเต็มบ้านเลยครับแต่ว่ามีแต่นกไม้ ส่วนมากจะเป็นนกไม้ครับผมนกเต็มเลย อยู่ฝั่งหน้าบ้านอีกอันนี้จะเป็นโซนทางในบ้านนะครับเนาะนี่ นี่ครับหมู่ที่ว่า เฉลยที่ผมต่อมาได้ผมก็เอามาไว้นำอาจารย์ใหญ่ก็ใส่นำกันประมาณนี้ มานี่ตัวใด อ่านกได้มาใหม่ใส่รวมกันไว้ก่อนก็ดีครับผมเพราะว่าบางตัวมันบ่กินอาหารบ่กินน้ำเนาะครับเนาะ มันอาจจะเสียดายของก็ได้ถ้าเกิดว่าได้ของดีมา แต่ว่าถ้าเราเอามาเฮ็ดแบบนี้กรณีคือ อ่าตัวมันที่ บ่กินหญ้าเนาะครับเนาะมันเห็นหมู่มันกินหญ้ามันก็สิพากันกินนำกัน ก็เฮ็ดให้ อ่าของนกเขาบ่มีอาการ แบบสูญเสียนะครับเนาะก็ คือว่าได้มาก็ ขัดไว้จั่งซี้ก่อนล่ะครับผมเดี๋ยวตัวใด อ่ารู้สึกว่า อ่ากินหญ้าแล้วก็จั่งแยกได้นะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ กรงคุณพ่อ หมดครับ เลยได้เอามาให้กันอยู่เนี่ย ก็ เป็นเฉลยของเจ้าบองลาสามแปดเฮาล่ะครับผม แต่ว่าได้มาก็ ถ่ายรูปถ่ายหยังไว้อยู่ แต่ก็จำบ่ทันได้ดอกครับ
มันมุนเบิด
มันมันรวมกันแล้วโอ้อันนั้น
มันรวมกันแล้วมันมุนเบิดจะตัวใดเป็นตัวใด
ตัวนกเขาชวาแต่เดี๋ยวนี้
เออ
จักมือแล้ว
ที่มือแล้ว
แหม่ตัวนกชวาสี่มือนะครับผม
เมื่อเช้าก็ง่ายกินละ
นั่น พะเนียดนกเขาชวาอาจารย์ใหญ่สี่มือแล้วว่าซั่นว่า
น้ำ
บ่ลงจากเทียเลยเถอะ
ว่า เอาหญ้ากินแล้วก็แล้วเลย
ได้จักแต้มแล้ว
ได้สามแต้มที่มือได้สามแต้ม
สี่ <laughs> ต่อแบบสุดยอดเลยตัวนี้ไหม
เออต่อแบบโหดๆเล่นเนาะ
อืม
ที่ว่าตัวไหนบินเข้ามาก็คือเรียบร้อยเบิดเนาะว่าจะโดยกั้งโกกเข้ามาหลังคาเลยมัน
เออ
ไปบ่เสียจักตัว
เดี๋ยวจะเสียงไงยักตัวว่าปะเนี่ย
มีเสียงใหญ่ตัวหนึ่ง
ขันไปขัดไป
ขัดเลี้ยว
แต่ขัดไว้แล้ว
ขัดไปแล้ว
อืม
ตัวนี้นกตัวนี้ ว่ามันจะสองปีแล้วเลยที่เห็นที่มันอยู่น่ะ
อืม
นกตัวน่ะเอานกต่อตัวไหนมาใส่ก็บ่ได้ เพราะนี้จ้างเพราะนี้เสามาต่อให้ก็บ่ได้บัดนี้ตายตายย้อนนกเจ้าของ
อืม
มื้อนั้นมัน มันห่าวคักมื้อนั้นมันกั้งโกบมาหานกต่อนกต่อออดสองเที่ยนี่ กัดเจ้าพวดพวดสองเที่ยแล้วว่ามันไวเข้ามาเลย ไว้เข้ามาก็พอดีแล้วนกต่อมันก็ เห็นมันก็จัดเลยแหละเนาะ
อืม
ว้าวมันก็เจิบเลยแล้ว
อืม
ไอ้แน่อยู่ ก็บ่มันใหญ่คักๆหรอกใหญ่กลางละ ไปเบิ่งมันสิเก่งคือมันอยู่ป่าบ่ หมู่นั้นก็มีแต่เสียงกลาง
พ่อนกหามว่าเดี๋ยวนี้
ฮะ นกก็มีห่าวแน่อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่
ไปพ่อไปเถอะหัง
ไปพ่อเมื่อวานนี่เราไปดักหนู
ดักงูได้บ่วะน่ะ
ได้หนูน้อยตัวเดียวหนู หนูก็ว่ามันหายากละไป
พ่อไปแต่ยามเช้าหรือยามแลง
ไปยามแลงเห็นมันเห่ายามแลง
เห็นต้นนอนว่าบ่น่ะ
บ่บ่ได้สังเกตเห็นแต่มันขันซื่อๆแต่ว่าจักว่าเห่าแบบใดดอกมันบ่ตีอะไร
อืม เป็น เตี่ย โอ้
มันขันซื่อๆเออมันขันขันซื่อๆแม่นถ้าตีอะไรหัวเห่าแท้เนาะ
บ่ได้ยินเสียงขันเด้อเสีย ขันเห็นตีตะไลเขาสิฮู้ว่ามันห่าวแท้เนาะ
แล้วนกมันลงมาหากินน้ำกินหญ้ามันก็ขันในธรรมดาเนาะ ว่ามันเห่าก็บ่แม่น
ครับ
บ่พอสิได้ดอก
คัน คันตีตะไลเฮาจังไปนำเนาะท่าน
แม่น
คันเห็นตีตะไลค่อยไปตาม
แม่นบ่พอสิไปต่อนะ
อันนี้บ่ตีตะไลก็ว่าสิชวนอาจารย์ใหญ่ออกไม้กับบ่คือเด้อครับ
อืมมื้อเช้านี้ออกไปยาม มื้อเช้านี้ออกไปยามหนูก็ บ่เห็นมันจัดแหม
อืม
ทำไมมันห่าวยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามันสิขันแต่ดึกเนาะ
จากนี้ไปอีก สองสาม มื้อก็สิว่างบ่เนี่ย
เอาบ่ได้ว่างอยู่เด้อ
เด้
เออ
ก็ซั่นเฮาก็ไปหากินข้าวทงทางไกลเนาะซั่น
เออ ค่อยไป
มื้อใดเออมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อใดนั่นน่ะ
เออ เออ
มื้อนี้มัน ขอนละ
มื้อนี้มันนั่นแล้ว
มื้อนี้มันตะเวน ค่อยบ่ายลงมาเรื่อยๆแล้วมันออกไปตอนนี้ก็บ่ทันครับผม
มันบ่ายแล้วอืม อืมมันบ่ายแล้ว
คันแม่นออกบ้านบ่ายโมงนี่พอดีเนาะเฮาเนาะ
แม่นแม่น
พวกเราไปหากินทางโคกบ้างทางทงก็ไปดูแล้วล่ะ
แม่น แม่น
ก็มาเล่นน้ำ
มันก็มีแต่ตัวอยู่หน้าเฮานั่นล่ะมันเห่าน่ะอยู่หั่นน่ะแต่ว่ามันจักสิเข้าบ่เข้า
อืม
ตัวอยู่อั่น
เบิดเลยแต่บัดนี้นกต่อพะเนี่ยมีมีแบ่งอีกบ่
นกต่อพะเนียด
เอาแบบต่อได้เลยเนี่ยมีบ่
บ่บ่มีบ่มี
บ่เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
<laughs> ฝึกได้บ่เนี่ย
เบิดอยู่ตัวแล้วฮะ
ฝึกอ่ะ
นกแอบอ่ะนกแอบก็ยัง ยังบักดาวเลี้ยงล่ะ
อืม
ว่าสองกุกดาวเลี้ยงนั่นล่ะตัวนึงฝึกได้อยู่
สองกุก
เออ
เฮียกุกความ
เออ
อืมเต็มบ่เนี่ยสองกุกเต็มบ่
สองกุกเต็ม
อืม
อยากกุกเป็นสามกุกพอดี เพราะว่าเขาเอิ้นว่าดาวเลี้ยงว่าซั่นนี่เสียงกลางไปหาไง
โอ้ พอฝึกคะเนี่ยจักเที่ยเราบัดเนี่ย
ยังมาทันฝึกแล้วมันหัวก็ขึ้นครับ
เดี๋ยว
อืมมันหัวก็ดีปีก
ใจใส่ไปเอามาเบิ่งนะเอามาชมนะเอามาพี่ สองกุกเรียกใส่กุกว่าซั่นว่า
เนี่ย
นกหอยอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เนี่ยอยู่บนกระดาษ
โอ้เอา เดี๋ยวรออาจารย์ใหญ่อยู่นี่ครับผม
ไปหอยพางกันที่มันคู่ให้เขาเว้ย
จดคู่ไป
เขาไปหอยพางให้เขามันมันคู่ให้เขาแต่ว่าโจทย์มันจักจังใด
ขึ้นว่า โอ้บ่เคยจดเนาะ
บ่
แต่ว่าแต่ว่าขันดูแล้วติ
ขันดูขันเป็นทอดแล้ว เนี่ย
อืม
เนี่ยลงค้อนละ เขาออกหนีที่ เขาออกหนีที่มันกะ มันก็ขันน้ำก้นเนาะ
อืม กล้องบ่โฟกัสปานใดเดี๋ยว
ว่าบ่เก่าปานใด
ไม่แท้เนาะ
ไม่แท้ไม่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 เกียกว้าง
อืม
ไม่แบบว่าเราเคยเข้าไปเนี่ย
แต่ว่าเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้น
จะขวบแล้วก็พอขวบไปนกตัวเนี้ย
บ่ว่าหันพ่อ
ได้มาแต่ไสก็
นกตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะได้มาจาก เดี๋ยวเดี๋ยว มาจากอำเภอพ้น
จำ จำได้ปะโอ้
อืมจำได้อำเภอพ้น นกประมาณห้าเดือน
อำเภอพ้นตอนไหนฮะ
ตอนที่เขาเขานกเขาไปแข่งไหม เจ้านกเขาไปแข่งร่วมอยู่ อยู่คลองเตยไหม อยู่คลองเขาเอิ้นคลองเตยนั่น
อยู่ห้วยเตย
เอ้ยเอ้ยอยู่หัวเตยไหม
หม่องใดวะ เขาไปนำกัน
เออเขาไปน้ำกัน
ผู้ใดให้พอมาวะเนี่ย
อาจารย์จ้อย
อันนั้น โคราชว่าแม่นเด้อ
ฮะคือโคราชเลย เออโคราชโอ้เนี่ยฮะโคราช
<laughs> เจ้าจำผิดแล้วว่าแม่นแล้วว่าแม่นแล้วว่าแม่นเมืองพ้นโคราช
โอ้มันขึ้นโคราชเนาะ
แม่น
แม่ขนพ้นมันขึ้นขอนแก่น มันโคราชด้านอยู่ปะไทยปะไหนอ่ะปะไทย
อ่าอ่า
เออปะไทยปะไทย
ไอ้ที่เขาไปจอดรถรวมพ้นอยู่ห้วยเตย
แมน แมนแมน
เออชุดนั้นเนาะโอ้เป็นนกชุดนั้น
เออชุดนั้น เออที่ว่าอาจารย์จ้อยแล้วได้แชมป์มือนั้นเราได้แชมป์เราได้ห้าตัวตี
กะ สี่ตัวหรือห้าตัวนี่ละเมื่อนั้นอ๋อ
เมื่อที่ตัวที่ตัวห้าตัวเราได้แชมป์มือนั้นน่ะ เราก็เลยให้ พ่อจิมมาเลี้ยง
โอ้นกตัวนี้เอง
เออ เพราะว่าเอาตัวนี้พ่อจิมตัวนี้มันค่อยแม่นมาสั่นอาจารย์จ้อยว่าเอาตัวนี้มันค่อยยังสิเป็นต่อเพิ่นนะ
อืม นี่ครับ
เราให้มาแม่นความเราอีหลีล่ะเราเบิ่งนกเก่งเติบอยู่
อ่า
เราเลยว่าอืม
เอาตัวนี้มาเตะแล้วบอกเอาตัวนี้มาอ่า
เออแล้วบอกตัวนี้ก็แม่นแม่นพนันนกอ่ะก็สิเป็นต่อว่าสั่นแม่นความเราอีหลีมันบ่พอบ่พอเดียนแม่มันสู่นกไหม
อ่า แม่นอีหลี อืม เดี๋ยวไว้ลองฝึกเบิ่งก่อนเนาะเฮาเนาะค่อยสิได้
เออ พอสิลองลองเบิ่งก่อนแต่ว่าผิดแต่ว่ามันเป็นนกดาวเลี้ยง
ยังวะ อ่า
มันเป็นสองกุกเต็มแต่ว่าบัดเหียก เหียกลงกุก
อืม เดี๋ยวเฮาอะ
แทบมันกุกแทบอยู่ตลอดแต่ว่าบัดมันหาว่าคักแทบอยู่ตลอดเลย มันอีกคล้ายๆกับนกสามกุกกับบ่เชิงเนาะ
เออ เดี๋ยวรอให้มันได้ขวบก่อนก็ได้ดอกค่อยฝึกเฮาตัวเนี่ย
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้เบิดแล้วครับผมนกอาจารย์ใหญ่เฮา
อืม เม็ดแล้ว
เบิดแอดแลด
อืม
ไม่เหลือเลยนก
อืม
ต่อพะเนียดก็ไม่มี
อืม
นกเข้าพะเนียดฝึกแล้วก็ไม่มี
สองกุกก็ปล่อยออกไปแล้วขายออกไปแล้วสองกุก
อืม อ่า
ตัวนั้นก็ตัวพันห้า
ง่ายใครไปอยู่ไส
ง่ายขายไปอยู่บ้านเฮานี่ละ
เตะ
ใกล้ๆกันนี่ละเขาอยากได้เลยขายให้เขา
โอ้ โอ้
เนาะ เท่านี้ล่ะหมู่นั้นก็บ่ขึ้นเพราะเก่าๆขึ้นอยู่แต่ว่าเพราะเก่าๆบ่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 จูบบ่เจ้าบ่พอสิให้ลูกค้าได้ดอกเพิ่นออกไปก็บ่พอสิเรียนได้
อืม อ่ะครับผมมื้อนี้ก็มาเล่นกับคุณพ่อก็
แต่ว่าตัวนี้ถ้ามัน
บ่มีที่เด็ดอิหยังมาให้เบิ่งหรอกครับก็มีแต่นกตัวนี้ตัวเดียวแล้วเพราะว่ามัน
ถ้ามันบ่ตีว่ามันสองกุกสองกุกกันเฮียกเฮียกกุกก็ก็มันมาเอาเองก็ก็สิพอคุยราคากันได้อยู่ <laughs> ก็มันจะให้ส่งมันส่งบ่ได้ดอกเพราะว่ามันราคาหน่อย
เออ
มันบ่คุ้มค่าผู้ซื้อ
ยังไง <laughs>
มันบ่คุ้มค่าผู้สิซื้อเนาะมันไม่
เออ
มันมันนกต่อก็มันมันขี่รถมาเอาเองมันแม่นอยู่
ยังไง
เนาะแต่ว่าก็หายากแค่ได้แต่พอเลี้ยงมาก็บ่เคยพอเด้สองกุกเฮียกุกน่ะบ่เคยพอ
ยังไง ยังไง
มีแต่กุกเดียวเฮียกุก
กุกเดียวเหี่ยกุกนี่บ่แนะนำเล่นมา
เออแม่นแต่ว่าคนไทยนี่เขามักบักขนาดเลยเด้ผู้เขามักเนี่ยเพราะว่ามันเป็นนกสามกุกเรียกก่อนเขาเอิ้นดาวเลี้ยง
อืม อืม
พ่อก็เคยได้ยินแต่ว่าหัวก็พ่อนี่ละเนาะ
โอ้ถ้า
ทั้งมันเสียงมวนน้ำ
อืม
เสียงกับเสียงตรงเสียงถือว่ากลางกับไฟไงเออเพราะ
พอเลี้ยงอยู่เนาะ นกก็บ่บ่แคทำเนี่ย
มันบ่บ่แค่ดิ
นกก็ถือว่าเชื่องอยู่เด้ครับ
บ่เคยบ่เคยดิ้นไปหน้ามาหลังเลยเนาะ
เพราะว่ายังว่าที่นี่ขนาดอยู่ว่าอยู่กรงเล็กนี่ก็ยังประมาณเนี่ยนี่ไหมนกก็ถือว่านิ่งประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่เนาะอ่ะนิ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับเนี่ย
อืม อืม แต่ว่าเอาบักตัวนี้มาจดเบิ่งมันเป็นไดแต่ว่าบ่เคยจดจักเที่ยดิ
เด้ เด้
เออเอา
เอาแบบใดอีกเนี่ยวันเนี่ย
อันนี้
<laughs> เอา
อันนี้ลอง
ลืมสังเกตเรื่องอีหยังเนาะครับวันเนี่ย
อันนี้ลอง
<laughs> ลอง
ลองลองผูก
<laughs> แบบใดครับบัดเนี่ยมาหาครูครูวะ
มันอาจจะคู่ดอกเพราะว่าตัวนี้มันบ่คู่
อืม
ถ้าตัวนี้คู่ก็อาจจะคู่อยู่มันบ่ทันได้จับปานใด
อืมยังบ่ทันได้ขึ้นเต็มที่ปานใด
มันบ่ทันเต็มที่นะไปมันบ่ทันเต็มที่
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันคู่พังซื่อๆแหม
เออ
มันก็มันคู่พังมันเห็นเขาขัน
เสเสเส เอามาชมเบิ่ง
มัน
สายต่อดินป่าลอยพ่อจิม
อร่อย
<laughs> สายต่อดินป่าลอยครับผมบัดเนี่ยเอาบวชไว้แล้วเดี๋ยวเนี่ย
เออ
คือนิ่งแถวโอ้สมพ่อแมน
เออ
โอ้เฮ็ดไปแล้วเนาะเอาสายต่อดินป่าร้อยครับผมนี่ถ้าผู้ใดอยากได้ต่อดินราคาเบาๆให้แนะนำเฮ็ดแบบนี้ <laughs> อ่าครับผมเว้าขำๆกันไปนะครับเนาะนี่
<laughs> เออเนี่ยเฮ็ดแบบนี้ละ
เออ
เดี๋ยวมันเชี่ยง
เออ
เดี๋ยวมันเชี่ยงเดี๋ยวมันก็อยู่เอง
อืมแต่ว่ามันกินน้ำกินเงี้ยอยู่นี่แล้วมันน่ะ
เออมันกินแล้วกินนั่นแล้วเพราะว่าเขาก็เอาออกมาจากกรงคือกันเนาะ
โอ้ ใส่ใส่ยกยกชานโชว์บ้างพัดลมอย่างไม่ใหญ่แต่มีสิบสี่นิ้วแต่พัดลมเนี่ย
เออขนมของนมตัวละเขาให้มา
อืมนี่ครับ
เขาเฮ็ดแล้วบางนี้เขาบ่ใส่
ป่าร้อยเชื่องเชื่องอาจารย์ใหญ่นี่ประมาณนี้เลยครับเอาหอยไว้รถ
<laughs>
อ่ะครับผมมื้อนี้ก็มาเล่นกับอาจารย์ใหญ่ นกหลายๆแบ่งบ่ได้ยักตัว
บ่
สรุปว่าบ่มีนกแบ่งหรอกครับผมก็เอาเป็นตามนี้แล้วกัน
ทำไม
มีแต่นกไม้ก็ นี่แหละครับผมเอามาไว้ถ้า อาจารย์ใหญ่ช้ำนกที่เด็ดแต่ว่าหังบ่ทันมีดอกตอนเนี้ยที่เด็ด ของเฮาที่เด็ดของเฮาตอนนี้กำลังอยู่ป่าอยู่ยังบ่ทันต่อได้
เฮ้อเขาจะใส่สีเด็ด
แต่ใส่ที่เด็ดว่าซั่นว่าอ่ะก็
คงน้ำต้องใส่นกเก่ง
อืมกูงามต้องใส่นกเก่งว่าซั่นเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมกะมื้อนี้มาแวะเล่นกับคุณพ่อ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิพากันออกป่านำกันค่อยจิ ได้มาพูดคุยกับพี่น้องอีกคือเก่าพามาเล่นกับอาจารย์ใหญ่คือเก่ามื้อนี้กับอาจารย์ใหญ่ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้อาจารย์ใหญ่พอจิมเฮาขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม